ค่ะวันนี้เปิดเทอมวันแรกนะคะคุณ
ครับ
อนุทินก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมในเรื่องของระบบสาธารณสุขค่ะในการเปิดภาคเรียนที่
ครับ
1 ประจำปี 2565 นี้นะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่โรงเรียนจะเปิดออนไซต์ตามปกติค่ะหลังจากที่เรียนแบบออนไลน์มาระยะหนึ่งนะ
ครับ
สักพักเลยทีเดียว
อืม
แต่ที่ผ่านมาค่ะถือเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งครูนักเรียน แล้วก็ พัฒนาระบบการศึกษาให้มีการรองรับรูปแบบการเรียนใหม่ๆนะคะ โดยสถานการณ์โควิดที่อยู่มาเนี่ยก็แนวโน้มตอนนี้ก็คือดีขึ้นนะขยับที่จะดีขึ้น
ครับ
ฉะนั้นค่ะเราจะต้องปรับมาใช้ชีวิตให้ใกล้เคียงปกติมากที่สุด
อืม
คุณอนุทินยังบอกอีกนะคะว่าทางกรมควบคุมโรคค่ะได้มีแนวทางแผนเผชิญเหตุให้กับสถานศึกษาออกเป็นกำหนดนะคะเพื่อ ปฏิบัติในกรณีที่พบการติดเชื้อภายในโรงเรียน โดยเน้นย้ำค่ะในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงเพื่อลดการปิดโรงเรียนให้มากที่สุด การตรวจ ATK นะคะเฉพาะที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีอาการ ถ้าเกิดว่าผู้ที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงก็ไม่จำเป็นต้องตรวจทุกสัปดาห์ค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยท่านขอย้ำนะคะในเรื่องของวัคซีนโควิดว่ายิ่งเด็กๆเปิดเรียนแล้วนะคะผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะยังไงแล้วเนี่ยในเรื่องของกลุ่มเสี่ยง
อืม
608 ก็ขอเน้นย้ำว่าควรที่จะมารับวัคซีนเข็มกระตุ้นตามกำหนดค่ะเพื่อให้ทุกคนนั้นปลอดภัยแล้วก็ลดความเสี่ยงมากที่สุดทีนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของความกังวลว่าอาจจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นอีกไหมนะคะคุณอนุทินบอกว่ามาถึงจุดนี้แล้วประชาชนมีความเข้าใจในเรื่องของโรคนี้มากขึ้นทุกคนก็ปฏิบัติอย่างเข้าใจค่ะว่าถ้าไม่อยากติดก็ต้องเลี่ยงความเสี่ยงสวมใส่หน้ากากอนามัยเสมอ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเผอิญติดขึ้นมานะคะเมื่อประเมินความเสี่ยงต่ออาการของโรคแล้วเป็นกลุ่มสีเขียวก็มีความเข้าใจในการติดต่อหน่วยงานต่างๆเพื่อดูแลตัวเองแบบ Home Isolation หากเราระมัดระวังมากขึ้นโอกาสที่จะเกิดการระบาดใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงค่ะคุณอนุทินก็บอกไว้แบบนี้นะคะ
อืม